ทำไมเทวดาจึงต้องกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ มีอ้างอิง ในพระพุทธศาสนามีเรื่องราวลึกซึ้งที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึงนัก เรื่องของเหล่าเทวดา ผู้เสวยสุขอยู่บนสวรรค์ แต่กลับเลือกลงมาเกิดในโลกมนุษย์ โลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน เพื่อเป้าหมายเดียว คือการบรรลุธรรมสูงสุด ตามขณสูตร สังยุตตนิกาย มหาวารวรรค และอรรถกถาขณสูตรที่ 2 พระพุทธเจ้าทรงแสดงเหตุผลของการกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ สามารถสรุปได้สั้นๆ แต่ลึกที่สุดเพียงสามข้อ ข้อแรก สวรรค์นั้นสุขเกินไป สุขจนไม่เกิดความสังเวช ไม่เกิดแรงผลักดันให้ค้นหาความจริงของโลก เพราะไม่มีทุกข์ จึงไม่มีโอกาสตื่นรู้ นี่คือเหตุผลที่เทวดาส่วนใหญ่ไม่สามารถบรรลุมรรคผลบนสวรรค์ได้ อ้างอิง ขณสูตรและอรรถกถา พระไตรปิฎกเล่มที่ 19 สุตตันตปิฎกเล่ม 11 ข้อที่ 2 บารมีบางอย่างต้องเกิดขึ้นจากความลำบาก เช่น ความเพียร ความอดทน และความกล้าหาญ สิ่งเหล่านี้จะเติบโตได้ดีที่สุดในโลกมนุษย์ เพราะมนุษย์มีทั้งสุข ทั้งทุกข์ มีทั้งแรงผลักและแรงดึง จึงเป็นเหมือนสนามบ่มบารมี ที่เทวดาเองก็ต้องกลับมาใช้ อ้างอิง ขณสูตรและอรรถกถา บทว่า กรรมภูมิของพรหมจรรย์ ข้อที่ 3 ภพมนุษย์คือภพที่เหมาะที่สุดต่อการบรรลุธรรม ไม่สุขเกินไป ไม่ทุกข์จนเกินไป มีความพอดีที่ทำให้เกิดปัญญา อรรถกถาเรียกภพมนุษย์ว่า ดินแดนแห่งการปฏิบัติ หรือกรรมภูมิของพรหมจรรย์ ด้วยเหตุนี้เอง เทวดาหลายองค์ในสมัยพุทธกาลจึงเลือกกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ เพื่อทำบารมีให้เต็ม และเพื่อให้ถึงที่สุดแห่งธรรม ตัวอย่างจากพระไตรปิฎกและอรรถกถา พระสารีบุตรเคยเป็นเทพบุตรหลายชาติ ตั้งใจลงมาเกิดเพื่อทำบารมีให้ครบ จนได้เป็นอัครสาวกเบื้องขวา พระโมคคัลลานะเสวยสุขในสวรรค์ยาวนาน แต่รู้ว่าการบรรลุธรรมทำได้ยาก จึงลงมาเกิดในภพมนุษย์ และได้เป็นผู้มีฤทธิ์มากที่สุดในหมู่สาวก พระปุณณมันตนีบุตรจากเทวดาผู้ศรัทธาแรง ลงมาเกิดเพื่อรีบบ่มบารมี และบรรลุธรรมตั้งแต่อายุยังน้อย พระอังคุลิมาลแม้ต้องเผชิญวิบากหนัก แต่ในหลายชาติเคยเป็นเทพบุตร ลงมาเกิดเพื่อทำบารมีให้ถึงที่สุดก่อนจะบรรลุอรหันต์ พาหิยะดารุจิริยะ อดีตเป็นเทวดาผู้มีปัญญา จุติมาเกิดเพื่อบรรลุธรรมโดยตรง ฟังธรรมเพียงสั้นๆ ก็ถึงอรหัตผลทันที ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า หลายชาติเป็นเทวดามาแต่ก่อน ลงมาเกิดเพื่อเป็นผู้รับพระธรรมจักรครั้งแรกของโลก พระอานนท์จากเทพบุตรหลายภพ ลงมาเกิดเพื่อฟัง จำ และสืบพระธรรม ก่อนจะบรรลุอรหันต์หลังพุทธปรินิพพาน